โอเค ตอนนี้หลุมที่สิบสอง หลุมที่สิบสอง ก็ได้คำตอบมานิดนึงเกี่ยวกับไม้ ไม้กอล์ฟนะคะ มันจะมีไม้ไปแอบดูมาในในถุงกอล์ฟอะในถุงไม้กอล์ฟมันจะมี number ของมัน number หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับใช้ในสถานการณ์อะไรเงี้ย แล้วก็มีตัว S S ก็คืออาจจะใช้ในสถานการณ์ แบบเวลามันตกในบ่อทรายอ่ะ ก็คือ sand แล้วก็มันก็จะมีหลาย ๆ หลาย ๆ สถานการณ์ที่มันจะตกไป แต่ได้ทราบมาเมื่อกี้คร่าวๆว่าไม้อันใหญ่สุด ที่เอาไว้สตาร์ท เวลาเขาเริ่มเริ่มเริ่มเล่นครั้งแรก มันจะมีไม้อันใหญ่สุดอะอันนั้นอะราคาคือห้าร้อยยูโรแค่อันเดียวห้าร้อยยูโรก็ประมาณห้าสี่สิบคร่าวๆนะหนึ่งยูโรก็ประมาณสี่สิบบาท อันนี้คร่าวๆเลยไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้ rate เท่าไหร่ ก็ตีไปไม้นั้นก็คือแค่ไม้เดียวก็สองหมื่นแม่เจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ไอ้ประมาณอีกสิบกว่าไม้ที่เหลือเล็กๆน้อยๆ ก็คงจะ ราคาก็เฉียดแสนมั้ง กระเป๋ากอล์ฟใบหนึ่ง อืม ก็โอเค ก็ถือว่า แพงเอาการอยู่นะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆนึกอยากเล่นกอล์ฟก็จะเล่นได้ หนึ่งต้องฝึกฝนให้ดี เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนใหม่มาคนหนึ่งเขาเริ่มมาจอยกอล์ฟปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะ เขาหักไม้กอล์ฟอะไม้ไม้ละสองหมื่นนั่นแหละ เขาทำหัก ก็โอเค ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆจะมาเล่นจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ไม้กอล์ฟหักแล้วก็เสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ ก็คือต้องฝึกจากสตาร์ทเลย จาก basic เลย ฝึกให้ดี ว่ายังไงอะไรยังไง ไม่ใช่จะมาจับเล่นถูๆไถๆไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ เพราะว่ามันแพงมากขนาดไม้หนึ่งแพงมากเออเป็นลมจะเป็นลมคิดไปคิดมาจะกล้าฝึกไหมเนี่ย อืม แต่ถ้ามีคนเล่นให้ก็โอเค อืม ก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ กีฬาทุกอย่างมัน มันดีหมดแหละ มันดีกับทุกคน แต่ว่า เรามองว่าเราเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายอะไรที่มันแบบ ที่มันหนักๆ ผู้หญิงหลายๆคนก็คงชอบไม่ชอบออกกำลังกายอะไรที่มันหนักๆที่มันแบบ เวอร์วังอะไรแบบใช้พลัง ร้อยแปดพันเก้า แต่อันนี้มันก็คือไม่ได้ใช้พลังอะไรมากมายคือเดินเดินเดินเป็นการเดินแล้วก็ได้ออกกำลังกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาได้ขยับ ไปมา ก็ ถือว่าเป็นงานไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายของคนแก่ที่แบบไม่มีแรงนะ คือมันเป็นการออกกำลังกายที่แบบว่า เออเราเรามัน เราว่ามันมันชอบอะ เออทั้งที่เราไม่เคยคิดว่ามันว่าคนมาตีกอล์ฟเขาตีเพื่ออะไรวะ เออเดี๋ยวก็ตีเดี๋ยวก็เดินหาลูกกอล์ฟเดี๋ยวก็อะไร คือเราเรามันก็ไม่ลอง เราได้มาสัมผัสตรงนี้เราก็ได้รู้รายละเอียดลึกๆว่าเออ เออ มันไม่เป็นเกมกีฬาที่น่าเบื่อเลยอะ เป็นเกมกีฬาที่แบบว่า ลุ้น ก็ไปหาลูกกอล์ฟแล้วก็ได้ใช้ความสามารถได้ใช้ อ่า เออก็ดีนะ <laughs> เออชักจะชอบแล้วสิ เพราะเราเป็นคนที่แบบเออว่ายน้ำเราก็ไม่ชอบว่ายอยู่แล้ว ก็เหนื่อยว่ายรอบเดียวก็เหนื่อยแล้ว ชอบเกาะขอบสระมากกว่า แล้วก็ตีขาใครเป็นแบบดิฉันมั่ง อาจจะ ลองมาเล่นดูลองมาเดินเล่นเล่นดู ก็อาจจะชอบก็ได้ บาย